ผู้ชมคะหลังจากที่มีการแชร์ภาพทุ่งดอกหญ้าบนถนนเกษตรนวมินทร์ผ่านโลกออนไลน์แล้วก็มีคนนำไปตั้งเป็นกระทู้ในพันทิปนะคะเช้านี้ทีมงานวันข่าวเช้า 5 นาฬิกาจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจทุ่งหญ้าที่กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายภาพของคนในกรุงเทพมหานครค่ะ ที่ดินว่างเปล่ารวมๆแล้วกว่า 10 ไร่ค่ะก็เต็มไปด้วยทุ่งดอกหญ้าขาวโพลนที่ใครหลายคนบอกว่าขาวเหมือนกับหิมะนะคะพอทีมข่าวไปสำรวจแล้วก็พบว่าตั้งอยู่แถวแถวถนนเกษตรนวมินทร์ด้านหลังนวมินทร์ซิตี้อเวนิวค่ะที่นี่เต็มไปด้วยคนที่เข้ามาถ่ายภาพหลังจากที่มีการแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์จนโด่งดังนะคะแล้วก็เลยทำให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดของคนกรุงค่ะ
เราทราบได้ไงว่าตรงนี้มันมีทุ่งดอกหญ้าแบบนี้อะค่ะเลยมาเที่ยวถ่ายรูปในวันนี้อะค่ะ
อ๋อก็ดูใน Facebook อะค่ะก็จะเห็นมีคนโพสต์ไว้แล้วก็มีพันทิปมาโพสต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นว่าใกล้ๆก็เลยแวะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอมาถึงเห็นแล้วถ่ายรูปไปเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สวยดีนะคะเหมือนแบบไม่เหมือนต่างประเทศเลยไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ
ทราบมาจากเพจใน Facebook ค่ะพบพวกหนูอยู่ในเพจแบกเป้ ก็เลยทราบมาค่ะเห็นคนเขามาถ่ายลงแล้วพวกหนูก็เอ้ยแค่นี้เองใกล้บ้านก็เลยมา
เป็นไงบ้างกับการที่มีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ใน คิดว่ามันจริงๆไม่ควรเป็นที่ท่องเที่ยวด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ค่ะ
หนูว่าดีนะเพราะว่าธรรมชาติอ่ะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะสภาวะที่เป็นควันอะไรแบบเนี้ยหนูว่ามันทำให้ ร่างกายของเราที่อยู่ในเมืองกรุงอ่ะสดชื่นมากขึ้นได้มาเห็นอะไรแบบเนี้ยที่เหมือนกับธรรมชาติที่อยู่กับต่างจังหวัดมันก็โอเคค่ะพี่มันถึงเป็นจุดเล็กๆก็เหอะ
เพจแบกเป้ที่พูดกันก็เป็นกลุ่มสาธารณะในการรวบรวมภาพสวยจากการท่องเที่ยวมาแนะนำกันใน Facebook นะคะเดิมทีพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ดินร้างค่ะแล้วก็เคยเกิดเพลิงไหม้ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาต่อจากนั้นนะคะก็มีทุ่งหญ้าแบบนี้แหละค่ะมีต้นหญ้าเกิดขึ้นอย่างมากมายแล้วก็ออกดอกแบบนี้ก็เลยกลายเป็นสถานที่สวยๆที่ทำให้มีคนไปถ่ายภาพกันแต่ตอนนี้นะคะก็มีการเตือนกันว่า พอไปจอดรถตรงนั้นแล้วเนี่ยเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้อนุญาตให้จอดในบางจุดนะคะต้องเคารพกฎการจราจรด้วยในขณะเดียวกันคนที่ไปถ่ายหลายคนก็บอกว่าหลังๆพอไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยเจอดอกหญ้าเพราะว่าคนที่ไปถ่ายภาพก่อนหน้านี้เนี่ยดึงดอกหญ้าขึ้นมา
ครับ อ๋อ
ค่ะ
<chuckles>